สวัสดีนะครับก็พบกับช่างยูเช่นเคยนะครับวันนี้มาในค่ายของนะครับ Ford นะครับ Ranger นะครับ XLT นะครับรถคันนี้หรือว่า T6 นั่นเองครับปี 2012 นะครับ อันนี้ลูกค้านะครับแจ้งอาการมานะครับว่าแอร์นะครับวิ่งทางไกลนะครับแอร์นั้นเย็นไม่ฉ่ำนะครับนะ วิ่งไป สักพักหนึ่งครับสัก 100-200 เมตรนะครับจากช่วงที่วิ่งแรกๆนั้นคือยังพอมีความเย็นแต่พอ วิ่งไปสักพักคือแอร์นั้นคือเริ่มที่จะ ไม่ค่อยฉ่ำนะครับแต่เรื่องความแรงลมนั้นยังคงมีนะครับ ได้ทำการนะครับ ตรวจเช็คนะครับพบว่านะครับสารทำความเย็นในระบบน้อยนะครับแล้วก็ลูกค้าแจ้งเพิ่มเติมว่าจังหวะที่วิ่งทางไกลคือมีน้ำหยด นะครับบริเวณนะครับบริเวณใต้ฝั่ง คนฝั่งคนนั่งนะครับหยดเป็นทางเลยนะครับ หยดเป็นทางเลยเนาะ นี่นะครับนี่ก็จะหยดเป็นทางอย่างนี้เลยนะครับนี่นะฮะลูกค้าส่งให้ดูนะครับ นี่ก็จะเป็นค่าเกจนะครับ low high นะครับหลังก่อนทำการแก้ไขนะครับ ให้ดูครับ suction อยู่ที่2 psi ครับ high pressure อยู่ที่110 psi ครับน้ำยานั้นในระบบนั้นคือน้อยจริงๆนะครับสำหรับเคสนี้นะครับ ฟรีปั๊มยังกินลมแรงนะครับยังกินลมแรงนะครับ เอาความแรงลมมาวัดหน่อย นะครับนี่ก็จะเป็นความแรงลมของพัดลมฟรีปั๊มอยู่ที่ 40.3 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ให้ดูครับรถผ่านการใช้งานมานะครับ 87,650 กิโลเมตรครับถือเป็นตัวเลขใหม่ก็ ไม่เยอะนะครับอันนี้ พอน้ำยาเริ่มหายเยอะนะครับวาล์วจะฉีดน้ำยา มีเสียงดังนี่ครับก็เวลาเปิดแอร์นะครับวาล์วจะฉีดน้ำยาครับมีเสียงดังนะครับนี่นะครับ ปิดแอร์นะครับเสียงจะเงียบนะครับ นี่ผมจะเปิดแอร์นะครับ หรือว่ากด AC ครับนี่ครับเสียง เหมือนมีอะไรพ่นออกมาครับบริเวณใต้คอนโซลครับหรือว่าออกมาจากช่องแอร์นะครับ ปิด AC ครับ เปิด AC ครับ ประมาณนี้นะครับ มาให้ดูนะครับความเย็นนะครับที่ผลิตออกมาได้นะครับตอนนี้นะครับอยู่ที่ 29.4 องศานะครับหน้าช่องแอร์นะครับ อุณหภูมิภายนอกครับโดยเฉลี่ยก็31องศาครับตีไปเลยนะครับ 30.9 เนาะก็ปัดไปเลยนะฮะ ในส่วนของเครื่องสแกนนะครับก็มีอยู่2โค้ดครับ อันนี้ก็จะเป็น สูบเนาะประมาณนี้ สูบ1กับสูบ4นะครับที่ ขึ้นโชว์นะครับเดี๋ยวทำการ กดเคลียร์ไปนะครับ ก็เป็นปกตินะครับ เบื้องต้นก็จะ test การตัดต่อของคอมเพรสเซอร์ให้ลูกค้านะครับก่อนที่จะ หาจุดรั่วเนาะอันนี้ก็จะติดตามชมนะครับว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนนะครับรถใช้งานไม่เยอะนะครับ แต่สามารถรั่วได้นะครับถ้าอายุรถเกิน 4-5 ปีขึ้นไปนะครับณปัจจุบันนี้นะครับรถยิ่งรถปัจจุบันนี้ครับยิ่งพังง่ายนะครับในส่วนของระบบแอร์นะครับ พังในที่นี้คือมีการรั่วซึมนะครับวัตถุดิบนะครับในการเอามาใช้นี่คือเทคโนโลยีดีขึ้นนะครับ แต่ว่า พอมันดีขึ้นเนาะมันก็จะมี การผลิตนะครับเขาก็จะสามารถเลือกอะไรที่ลดต้นทุนเพิ่มต้นทุนอะไรพวกนี้ได้นะครับ นอกเรื่องกันสักนิดนึงนะครับประมาณนี้เนาะก็ติดตามชมนะครับว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนครับ ก็จะเป็นแนวทางการถอดรื้อตู้แอร์นะครับสำหรับ Ford T6 นะครับ XLT นะครับนี่นะครับ ภายในก็จะประมาณนี้นะครับนี่นะครับแนวทางการถอดรื้อนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็หลักๆก็รุ่นนี้ก็ฟองน้ำครับประตูลมครับที่จะ เสื่อมสภาพนะครับตามซีลต่างๆนะเนี่ยเห็นไหม เปื่อยนะครับ หลุดล่อนนะครับนี่นะครับเดี๋ยวก็ติดตามชมครับตู้แอร์นั้นจะเป็นยังไงนะครับ ครับผมก็มาให้ดูเซตอะไรที่จะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ ก็โดยเคสนี้นะครับลูกค้าเลือกใช้เป็นตู้แอร์อะไหล่แท้นะครับนี่นะครับ ก็จะเป็นตู้แอร์อะไหล่แท้ฟอร์ดครับ นี่นะครับ พร้อมงานรับประกันให้ลูกค้า1 ปีเต็มนะครับแล้วก็ปิดช่องลมให้ลูกค้านะครับ เปลี่ยน เติมน้ำมันคอมนะครับชดเชยในระบบให้ลูกค้าครับตรงเบอร์ครับเป็นเดนโซ่ i8 นะครับนี่นะครับสำหรับคอมลูกสูบนะครับ ก็ expansion valve นะครับที่แนะนำเปลี่ยนครับเป็นอะไหล่แท้ฟอร์ดนะครับนี่นะครับ กรองแอร์คุณภาพโปรเทคครับเปลี่ยนโอริงตามจุดข้อต่อที่ถอดซ่อมครับเปลี่ยนศรเติมยาโลไฮให้ลูกค้านะครับ แล้วก็จะ ฟองน้ำที่จะทำการติดตาม อันนี้ให้ลูกค้าครับเนี่ย ที่มีการชำรุดนะครับนี่ครับประมาณนี้ฮะ การถอดรื้อออกมาก็เช็ดล้างทำความสะอาดให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับภาพรวมก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นงานถอดรื้อนะครับตู้แอร์นะครับภายในก็จะประมาณนี้นะครับเช็ดทำความสะอาดให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับนี่ครับ ผมนี่ช่างยูก็ทำการติดฟองน้ำให้ลูกค้าใหม่เรียบร้อยนะครับ
เติมน้ำมันคอมทดแทนในระบบครับ
การประกอบนะครับหลังจากที่ช่างยูทำการถอดรื้อเปลี่ยนตู้แอร์เสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้เช็ดทำความสะอาดนะครับลงน้ำยาให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ภายในหลังจากประกอบก็จะประมาณนี้ครับนี่นะครับ เรียบร้อยนะฮะ เป็นหลังจากที่ทำช่างยูนะครับทำการถอดรื้อเปลี่ยนตู้แอร์ให้ลูกค้าเรียบร้อยครับ นี่ก็จะเป็น ในส่วนของเครื่องสแกนครับที่ช่างยูทำการถอดรื้อเปลี่ยนตู้แอร์ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับก็ทำการสแกนตรวจเช็คดูภายในกล่อง ECU ปกติสมบูรณ์นะครับ ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของความแรงลมกันนะฮะ มาดูในส่วนของความแรงลมครับหลังแก้ไข 38.3 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ครับผมอันนี้ก็จะเป็นหน้าปัดเท้านะครับหลังแก้ไขก็ปกติสมบูรณ์ครับโค้ดไม่โชว์นะครับ ครับผมนี่ก็จะเป็นขั้นตอนของการเติมน้ำยาแอร์นะครับโดยรถคันนี้เติมยาแอร์เป็นของไอเบิร์กนะครับแพลตินัมครับโดยเครื่องชั่งมาตรฐานเติมตรงตามสเปคครับเดี๋ยวเราไปดูค่าเกจกันสักนิดหนึ่งก็มาให้ดูค่าเกจ low high ครับ suction ก็อยู่ที่32 psi ครับ high pressure อยู่ที่204 psi นะครับหรือว่า202 psi ครับประมาณนี้ครับเรียบร้อยครับพัดลม ก็ทำงาน speed แรงแล้วนะ นิ่งๆสบายๆนะฮะ ผมก็มาให้ดูความเย็นหน้าช่องแอร์ตอนนี้นะครับที่ผลิตความเย็นได้ครับอยู่ที่ 5.9 องศาครับอุณหภูมิภายนอกโดยเฉลี่ย 36 องศาเซลเซียสครับ ความชื้นครับอยู่ที่ 42% ครับอันนี้ก็เรียบร้อยครับหลังจากที่ทำการแก้ไขให้ลูกค้านะครับ ก็กลับมาเย็นฉ่ำเหมือนเดิมนะครับผม ขั้นตอนการฉีดล้างทำความสะอาดแผงน้ำผึ้งแอร์และฟินคอยล์หม้อน้ำครับ ก็รีวิวส่งงานครับสำหรับ Ford T6 xlt ปี 2012 ครับกราบขอบคุณลูกค้าครับโซนนวนครนะครับที่มาใช้บริการนะครับร้านยูออโต้แอร์ครับอันนี้ก็คืนความเย็นให้ลูกค้าครับอันนี้ก็จะได้ ลุย Civic FD ต่อครับอันนี้ก็ใครใช้รุ่นนี้อยู่มีปัญหาเรื่องแอร์สามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างยูขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างยูทำคลิปดีๆต่อไปหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับผม ส่งงานเรียบร้อยครับขอบคุณลูกค้าที่มาใช้บริการครับ